สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการพับดาวนะคะ อันนี้นะคะเป็นดาวกระดาษนะคะ ดาวหลอดเราก็ยังค้นหาข้อมูลอยู่นะคะ ตาดำปิดเลยอะนะคะ วิธีแรกนะคะจะเป็นกระดาษแบบนี้ แล้วเราก็พับม้วนนะคะ ม้วน ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่ามันม้วนยังไง โอเคค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ พอได้เป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ มันจะมีด้านขาวอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้ด้านสีขาวนะคะ เราพับด้านสีขาวลงไปเลยนะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็หันมา จะเป็นอันนี้ยาวเป็นสีขาวนะคะ ใช้ด้านสีขาวนะคะ พับขึ้นไป พับขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่นะคะ เราจะหันให้ดู พับขึ้นไปด้านบน แล้วเราก็พับลงมานะคะ เราขออนุญาตใช้เวลาพับนิด นิดนึง เวลาพับนี่นะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบ การพับดาวเนี่ยค่ะ มันต้องใจเย็นนะคะ บอกไว้ก่อนเลย ห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะ เราก็กำลังพับกันอยู่นะ อันนี้เราเลือกเป็นกระดาษสีออกแดงๆนิดนิดนึง เสียงไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ เนี่ยค่ะ พับเสร็จนะคะ มันจะเหลือตรงนี้เอาไว้ เพื่อที่เราจะเอาไว้สอดนะคะ สอดไส้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รู้สึกว่าเราจะทำผิดกันยังไงสักอย่าง นะคะ ขออภัยค่ะ เมื่อกี้เรารู้สึกเหมือนพับผิดอะไรสักอย่าง ผมว่ามันเหมือนเข้าไม่ได้ เสียงนี้ไม่ต้องยุ่งหรอกคะ เสียงเรื่องเสียงเนี่ย ค่ะ แล้วมันเหลือนิดๆใช่ไหมคะ เราก็ตัดไปนิดนึง อย่าตัดเยอะเกินไปนะ ตัดไปเลย นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเห็นที่มืดๆอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ คือว่า เราถ่ายตอนมืดๆนะคะ มันจะมีช่องอย่างนี้เห็นไหมคะ เราเสียบเข้าไปเลยค่ะ
ผมกัดฟัง
นะคะ จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็อยากให้มันป่องๆนะคะ แล้วก็บีบข้างๆของตัวมานะ ก็บีบ ถ้าเกิดว่าเราอยากทำเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ เราขอแนะนำนะคะ ให้ไป ใช้ริบบิ้นนะคะ เราสอดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็บีบ ไปปลายมันนะคะ อย่าแบบว่าต้องบีบไปปลายมันนะคะ อย่างนี้ ให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ทำเลยไม่มีเวลาทำนะคะ ค่ะเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย